เออวันนี้ฉันกำลังออกกำลังกายนะโอ้โหฉันออกกำลังกายทั้งวันเลยอ่ะโอ้โหเหงื่อไม่ค่อยไหลเลยอ่ะนะเดี๋ยวฉันออกกำลังกายเสร็จฉันจะเล่นเกมดีกว่า เอ้ยนี่มันบ้านหลังนี้น่าจะมีไฟฟ้าเยอะแน่เลยนะฉันคงได้ไฟฟ้าแล้วก็ฉันคงจะกลายร่างเป็นตัวเลเวลหนึ่งร้อยน่ะไหนเข้าดูซิมีใครอยู่ไหม เอ๊ะนี่นี่มันตัวอะไรเนี่ย เอ้ยนายไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันไม่ได้ทำร้ายเจ้าอะนะว่าแต่เองมีไฟฟ้าเยอะหรือเปล่าเนี่ยฮะอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำแสงสว่างได้อะนะ อ่าอ่าอ่าในกล่องเลยครับเอาเลย เฮ้ยขอบใจมากนะเออมันต้องร่วมมืออย่างนี้สิฉันไปละ เออเออไม่นะฉันอุตส่าห์เก็บ เก็บไฟฟ้ามาตั้งหลายปีเพื่อจะทำอะไรสักอย่างเอ็นี่มันตัวอะไรกันมันเนี่ยเฮ้ย ไม่มีอารมณ์เล่นแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะบ้านผมทำไมมันโล่งโจ้งกันอย่างนี้เลยวะเนี่ยเฮ้ยว่าแต่ นี่มันของผมมันหายไปไหนหมดอะคอมผมบ้านผมอะไรกันครับเนี่ยนี่ในกล่องโอ้โหยังมีซูชิสามวันที่ผมยังกินไม่หมดแต่ว่าไอไอตู้หรือว่าตู้เกมเฮ้ยหรือว่าโล่หนึ่งแสนซับผมมันหายไปไหนหมดทั้งแบบเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยใครมาขโมยวะเนี่ยผมนี่คือแบบว่าหลับหลับลึกขนาดนั้นเลยเหรอเชียววะ พูดอะไรวะเนี่ยไม่ไปดีกว่าเฮ้ย ลุงไม่ไม่ใช่ลุงบ๊วยสิปูจานเฮ้ยไม่เอาดีกว่าอ่าอย่าเพิ่งยุ่งไปหาลุงบ๊วยก่อนลุงบ๊วย เอออ่ามีอะไร ลุงบ๊วยทำอะไรอยู่น่ะ อ่าฉันก็กำลังไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไรน่ะว่าแต่เองมีอะไรเนี่ยฮะทำไมถึงมาแบบกระจุยกระจายอย่างนี้เนี่ยฮะ พอดีว่าบ้านผมอ่ะเหมือนมีมีคนแบบงัดประตูเข้าบ้านผมโดยที่ผมไม่รู้สึกตัวเหมือนจะแบบมันขโมยอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะไม่ไม่สิมันขโมยทุกอย่างเลยอ่ะ ฮะนี่แก ทำไมถึงได้โดนขโมยเนี่ยและแกรู้ไหมนะว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยฮะ เออผมไม่รู้เลยผมไม่รู้สึกตัวเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ทำร้ายผมเลยอะนะ เออ แล้วทำไงดีล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ยงั้นนั่นนะสิผมรู้สึกว่าเหงามากเลยในบ้านผมมันไม่มีอะไรเลยว่าแต่ลุงบ๊วยมีอะไรให้ผมหรือเปล่าเนี่ย เออฉันก็มีอยู่นั่นแหละนะ อะไรอะลุงบ๊วยเออก็มีพัดลมโทรทัศน์อะไรประมาณนี้ถ้าแกอยากจะได้เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวไปจัดการให้ เฮ้ยไม่ได้เลย โอ้แล้วมันติดตั้งยังไงวะเนี่ยลุงบ๊วยลุงบ๊วยไปกับผมดีกว่าผมกลัวว่าผมไม่รู้ว่า ว่าผมจะโดนอะไรมั่งนะแล้วผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอะนะ เออเอออย่าไปกลัวสิปะโถเอ้ย เฮ้ยว่าแต่ปู่จานเขาทำอะไรวะเนี่ย เอออย่าเพิ่งยุ่งเอออย่าเพิ่งยุ่งอะไรนะลุงบ๊วยวิ่งไปก่อนเลย ไปไปบ้านผมก่อนดีกว่า เออเออได้ได้เฮ้ยนี่แกจะโวยวายอะไรกันนักกันหนาเนี่ย นี่ลุงบ๊วยดูบ้านผมสิ เออว่ะมันหายไปได้ยังไงแล้วมันเอาออกไปได้ยังไงเนี่ยฮะฉันฉันจำได้ว่าตู้ของนายที่มีโทรทัศน์แล้วก็มันใหญ่โตมากแล้วไม่ใช่หรอวะนั่นน่ะสิผมไม่รู้ว่ามันเอาออกได้ยังไงโดยที่ผมนั้นไม่รู้สึกอะไรเลยนะผมตื่นมา ไม่มีอะไรเลยอะนะเออช่างมันเถอะไหนๆก็เองเอานี่ไปใช้ก่อนละกันได้ครับลุงบ๊วยเอาระวังยังไงวะเนี่ยลุงบ๊วยเออแล้วแต่เองนะสิได้งั้นเดี๋ยวผมวางก่อนมั่วๆละกันพัดลมอ้าวเฮ้ยพัดลมหายเอ้า พัดลมหายไปไหนเอาไอ้นกมันทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ เออพัดลมโอ้ยพัดลมหายได้ไงวะลุงบ๊วย เฮ้ยนี่แกทำอะไรลงไปเนี่ยฮะปะโท นั่นนะผมผมก็แค่วางแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยน่าจะบั๊กอะไรแน่เลยเออแต่ไม่เป็นไรลุงบ๊วยขอบคุณมากนะครับเอ้ยแกต้องมีอะไรชดเชยอ่ะ ชดเชยหน่อยนะ ลุงบ๊วยจะไปไหนน่ะฉันก็จะหาพัดลมไงปะโถเอ้ยโอ้ลุงบ๊วยพูดเหมือนลุงตู่เลยไม่ใช่แมวแมวแมวเดี๋ยวลุงบ๊วยผมแบบมีคนเกลียดผมไม่ให้ทุกคนเกลียดลุงบ๊วยผมเฮ้ยโอเคตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะถ้ามันรู้สึกว่ามันขโมยอีกนะผมอยากจะรู้ว่ามันคือตัวอะไรหรือว่าทำอะไรยังไงก็ได้ให้ผมรู้ว่ามันคือตัวอะไรมันขโมยไปได้ยังไงโธ่ ลุงบ๊วยทำอะไรอ่ะเฮ้ยฉันหิวน่ะเลี้ยงฉันหน่อยสิโอ้ ต้องเลี้ยงอีกแล้วเหรอวะเนี่ยเออนิดหน่อยนะเออได้ได้ได้ไหนไหนก็ไหนไหน ปู่จานเออว่าไง ไอ้ฉันขออะไรสักอย่างหนึ่งสิอาจารย์ เอ้ยแกพูดดีๆไม่ได้เหรอวะเออเออขอโทษทีอืมปู่จานเดี๋ยวผมขออะไรเนี่ยโอ้โหมันมีภาษาจีนหรือว่าภาษาอะไรวะเนี่ยฮะมีแตงโมด้วยเออเดี๋ยวผมเหมาหมดเลยแล้วนะปู่จานเออเหมาได้นะแต่แกอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะโอ้จ่ายตังค์อยู่แล้วเหรอเดี๋ยวผมจ่ายปะโทผมผมผม เดี๋ยวนี้ผมพูดเหมือนลุงบ๊วยแล้วนะเดี๋ยวผมจ่ายแล้วกันปู่จานเดี๋ยวขอนั่งชิลกับลุงบ๊วยก่อนลุงบ๊วยมามานี่มา เออเอานี่ไปลุงบ๊วยอ่าเดี๋ยวเรากินซูชิกันดีกว่านี่เอานี่ไปแตงโมถือไว้นี่เห็นไหมน่ะ เออ เฮ้ยโอ้ของกินเยอะเลยอะลุงบ๊วยโคตรเยอะอะโอ้ยของวางข้างๆก่อนละกันนะรู้สึกว่าของมันเยอะไปหมดเฮ้ยโอ้ยอร่อยชะมัดเลยอะลุงบ๊วยใจเย็นๆกินค่อยๆกินปะโถดิก็ติดคอตายหรอกเฮ้ยถ้าลุงบ๊วยติดคอตายลุงบ๊วยคงติดไปนานละ อืมขอกินหน่อยละกัน
เฮ้ยเพื่อนแกรู้อะไรหรือเปล่าว่าเมื่อคืนน่ะบ้านฉันถูกขโมย
อืม อืม เฮ้ย
เอ๊ะกูจะไปรู้ได้ยัง
น่ะ
อะไรอะ
ไงล่ะมึงมึงยังไม่บอกเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะลุงบ๊วยเลอเหรอเออโทษทีโทษทีเฮ้ยลุงบ๊วยได้ยินเสียงชาวบ้านเขาพูดอะไรไหมน่ะ
แกรู้ไหมว่าฉันเก็บไฟฟ้ามาหลายปีอยู่ดีๆมันมันมันขโมยไปอย่างหน้าด้านเลยอะนะ
เออ นั่นน่ะสิ เขาพูดอะไรน่ะ เอ๊ะฉันบ้านฉันน่ะคือคือมันมีตัวอะไรไม่รู้น่ะฮะอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองไปลองคุยใหม่หน่อยเออเฮ้ยเดี๋ยวลองไปลองคุยหน่อยไหมลุงบ๊วยเออก็ดีนะ เออเอ้ยนาย นายครับเอ๊ะฉันไม่รู้จะทำยังไงดีน่ะเออเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับเนี่ย อ่ะพอดีว่าเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนสิตอนเช้าอ่ะเมื่อวานอ่ะมันมีตัวอ่ะอ่ะน่าจะเป็นตัวฟ็อกซี่อะไรสักอย่างเลยนะที่ฉันจำได้นะเฮ้ย เออหรือว่าแล้วมันมันมันมาทำอะไรเหรอครับ เออมันมาขโมยไฟของฉันที่เก็บไว้มาหลายปีน่ะฉันเก็บมาโคตรเยอะเลยนะแต่ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาแล้วก็เขาก็จากไปโดยที่ผมนั้นไม่ได้เจ็บตัวอะไรเลยอะนะฉันอุตส่าห์เล่นกล้ามมานานอยากจะซัดหมัดสักหน้ามาสักทีน่ะเอ้ยแกรอดมาถึงขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนล่ะนะนี่แล้วฉันควรทำยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนบ้านผมเลยอ่ะผมก็โดนขโมยเหมือนกันน่ะแล้วมันต้องการอะไรของมันวะเนี่ยนั่นนะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะเออเอออาจารย์มีอะไรให้กินไหมเนี่ยโอ้ลุงบัวอย่าเพิ่งหิวตอนนี้นะผม ผมผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงดีน่ะเออว่าแต่แล้วมันเดินไปไหนแล้วครับเนี่ยอ่าฉันฉันฉันไม่รู้เหมือนกันนะเขาเอาเสร็จเขาก็ หายไปเลยน่ะนี่เออนั่นน่ะสิผมก็ไม่ได้ได้โดนทำร้ายแต่ว่าผมโดนขโมยของ เออเราควรทำยังไงดีวะลุงบ๊วยเออไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของอุปกรณ์อาวุธกันดีกว่าแต่ว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะรอบนี้นะไปไป เอาเฮ้ยเดี๋ยวจ่ายตังก่อนสิโอ้ปู่จานเดี๋ยวผมค่อยจ่ายให้ละกันนี่ผมยังไม่ได้กินหมดเลยนะปู่ปู่จานเอาคืนได้นะเออแต่ฉันอยากได้สักชามหนึ่งอะนะ ไม่เอาดีกว่าไปทำอาวุธดีกว่าฉันเดินมาไกลละโอ้เธออะไรครับเนี่ย เอามามาอาวุธของฉันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเราควรทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยนี่ไง นี่น่าจะเป็นอาวุธสุดท้ายของลุงบัวแล้วนะเออพอดีว่าแร่เหล็กพวกนี้มันมันหมดนะลุงบัวไม่ไม่รู้จะสร้างยังไงนะ โอ้มันมีแค่ไม้โอ้โหมีแค่ไม้ธรรมดานี่ถ้าแกอยากได้ก็ก็แค่ไม้กระบองโง่ๆนี่แหละนะไหนอะไหนไม้กระบองมาถูกเอาไปทำอะไรทิ้งไหนอะงั้นผมเอาอันนี้แล้วกันนะลุงบ๊วยนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้อะนะอะไรอะ ไหนดูซิอีเตอร์โอ้โหนั่นมันก้าวร้ายเกินไปละเดี๋ยวเอาอีเตอร์ไปฟัดหัวมันให้ลุงบ๊วยเออเออโชคดีโชคดีเออแต่ลุงบ๊วยไม่ขอไปด้วยนะลุงบ๊วยไม่เคยไปกับผมหรอกลุงบ๊วยนั่นมันขี้กลัวนะเออฉันขออยู่ในนี่แหละนี่ห้องหลบภัยของฉันเองเอาละถึงเวลาที่ผมต้องตามล่าหามันแล้วล่ะนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนกันเนี่ยฮะเอออยากตาบุเตอยากตากตาบุเตเฮ้ยเอาละตอนนี้นะฉันมีหลอดไฟทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ใบนะมันถึงคราวที่ฉันนะต้องกลายร่างเป็นฟ็อกซี่เลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะ <laughs> และฉันก็จะกลายเป็นตัวที่แบบว่ามีพลังสายฟ้าที่ไม่มีใครนั้นสามารถที่จะฆ่าฉันได้เลยนะ <laughs> เฮ้ยสามสองเอ๊ะ ในที่สุดฉันก็กลายร่างเป็นตัวนี้สักที ดูตัวของฉันสิมีแต่สายฟ้า อะไม่ใช่อะไรนะมีแต่ไฟฟ้าลุงลังไปหมดเลยแต่ที่ฉันไม่ชอบนะมันคือมันมันมีโบติดติดคอฉันด้วยนะทำไมมัน เหมือนกระเทยเลยอ่ะฉันไม่ได้เป็นกระเทยสักหน่อยนะ พูดไปก็หาเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปถล่มบ้านของพวกมันกันต่อดีกว่าฉันก็จะกลายร่างเป็นตัวที่ใหญ่กว่านี้นะไปกันดีกว่า ว้าว เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยไงตามล่าหาฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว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 นี่นี่นายเป็นตัวอะไรเนี่ย เออเออฉันคือ Foxy level หนึ่งร้อยนะ <laughs> ดูหัวของฉันเสียงมันสามารถหมุนได้ด้วยนะ นี่ นี่คือแกที่ขโมยไฟฟ้าในเมืองของผมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่น่าถามนะดูตัวของฉันสีมีสายฟ้าเต็มไปหมดเลย <laughs> ว่า นี่แกจะมาทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยรออะไรล่ะฉันก็จะมาฆ่าพวกแกแล้วนะ ไปแล้วเออเออตัวอะไรนะฮะเอ้ยเอ้ยปูจานเออเอ้ยอย่าเฮ้ยไม่อยากฆ่าปูจานฉันนะนะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยฉันจะตายเอ้ยฉันจะตายเออนี่อ่ะเออตาย กลายเป็นซี่โถยเออนี่มันตัวอะไรเนี่ยฮะ ปูจานใจเย็นนะเอ๊ะเอ๊ะตัวนี้แหละที่มันฆ่าเพื่อนฉันนะนะ เฮ้ยใช่เหรอใช่ฉันว่าตัวนี้แหละนะมันน่าจะกลายพันธุ์นะเฮ้ย นี่เสียงมันผมได้ยินเสียงมันเฮ้ยมันมาอีกแล้วเออเนี่ย โอ้ตายค้างเลยเออเฮ้ยเอ้า เป็นไงสายฟ้าไม่ทำงานเอาโห drop ของด้วยวู้ฮู้ผู้จานเฮ้ยฉันจะหนีละเอ้ยใจเย็นมันตายละเอ๊ะ เฮ้ยนี่แกมันสุดยอดไปเลยนะขนาดฉันเล่นกล้ามมาหลายปีฉันยังไม่กล้าที่จะ ต่อยมันเลยอะนะอุ้ยไม่เป็นไรครับผมผมเข้าใจคนที่แบบว่าโม้เยอะนะไม่ค่อย ไม่ค่อยกล้าเหมือนพูดหรอกครับอืมแต่ในที่สุดผมก็ฆ่ามันได้อะนะเดี๋ยวนะมันกลายเป็นตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่ไงผมกลายเป็นตัว Foxy level หนึ่งร้อยไปหาลุงบ๊วยไปไปหลอกลุงบ๊วยดีกว่า ลุงบ๊วยอยู่ไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลุงบ๊วยหัวใจวายตายเฮ้ยโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะในการอ่าเป็นตัว Foxy level หนึ่งถึง level หนึ่งร้อย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอยากให้เป็นตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะเอาละสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ let's go เอ้ยเอ้ยไปละจ้าวู้ฮู้